เลยชองที่มาจากคำว่าหมูหัน right เลยช่องนี้เป็ด of pig the pig yeah yeah เลยชองคู่ค่ะมาค่ะกำลังกำลังแข่งร่วมด้วยใช่การร่วมด้วยค่ะท so this pig will be like a slow very delicious r delicious ดูวิธีการเขาทำนี่คือ น้ำมันเอาออกน้ำมันออก่อนใช่น้ำมันหมูนี่คือเนื้อนี่คือเนื้อหนักได้ที่แล้ว Remove the skin on little the burn the skin burn ก็คือต้องเอาไอที่ไหมๆออกค่ะครูอ่าใช่แล้วดูสีสิเขาจะย่างจนสีเป็นไงมัาจะีเช่ใช่น้ำตาลตาลแดงๆน้ำตาลแบบว่าอดูสิเห็นไ่ามันจะไม่มีขนเหลือเลยเห็นไหมใช่เขาจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงอะ จัดการขนอะไรให้เรียบร้อยตายแล้วหมูตัวนี้ต้องราคาเท่าไหร่เนี่ย If you sell it how much is it เออตัว5,000 5,000 5,000 per so โอโหว้าว very crispy like this right ใช่ใชออย่างเงี้ยเราก็หันไปเสน่ไปจะว่าถามว่ามีไหมมีโอ้โห้ใช่ใชอย่างงี้ยแหละจุกจ้า Like that Like this Yes โอเคใช่อ่อย่าแสงว่านีต้องเป็นอาหารขึ้นชื่อรือชาของที่นี่ยุต t สนะจ๊ะ taste ว่าจุกอืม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 กรอบะกรอบอร่อย แล้วก็ซีตันนิ่งเขาพอรสชาติเปนไงคะซีตันนิ่งเขาจะเหมือนมันเจาะหวานเลย We have we have eaten this one in Thailand but it's different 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 from here but the the skin is very crispy crispy yes yes if the pig is uh, young uh, it's tender The meat is tender. Oh. Oh. And it's a native pig and the, and the fat is very thin. You have to, to put the salt, the sort you put of lemongrass, of sort of onion onion, onion the onion The mm -hmm. the สอ o หร t อสา e แล้ว take แล้ว take หลังจากนั้นคุณ take ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงหน e ่งชั o วโม o ก่อนคุณคุณเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น The best ของเขาเลยเป็น The best ด้วยแล้วแถมเป็นเป็นอาหารประจำชาติด้วยใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ทำให้เขาก็ได้สืบสานต่อใช่ค่อย ก,กินต่อกัอนดีกว่าค่ะจุดนี้ <laughs> จุดนี้อร่อยมาก,<า>ก I'm <her. S 2> very happy with your pick พี่เลชันเนอะเนอะ